สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ที่บ้านแมวจรนอน Mahadthai นะคะ เด็กๆขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ช่อง Fat Cat BKK และ FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มอบทรายแมวให้นะคะ มีทั้งหมด 5 ถุงค่ะ ยังไม่ได้แกะอีก 2 ถุงนี้นะคะ แล้วก็มีอาหารบวกมาด้วยค่ะ เป็นคานิว่ากับฟริสกี้นะคะ เด็กๆขอบพระคุณนะคะ ทรายแมวหมดค่ะ แม่เลยต้องขอรับบริจาคค่ะ ตรงนี้เด็กๆมาสำรวจกลิ่นกันนะคะ เป็นกลิ่นมะนาวที่ชอบค่ะ ครับ ครับ มีทรายกันแล้วลูก นะ ไม่ต้องอึ ไม่ต้องฉี่บนกระดาษหนังสือพิมพ์แล้ว ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆหิวแล้วค่ะ ยังไม่ได้หุงข้าวเลย แม่เพิ่งกลับถึงบ้านค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ